พามาดูดอกไม้เนาะ อันนี้เป็นหน้าเอม ก่อนจะเข้าสปริงเนาะเขาจะมีดอก snowdrop นะคะ สีขาวแบบนี้นะ ก็คือเหมือน ภาษาไทยก็คงจะคิดว่าเออ ดอกหิมะ snow snowdrop เนาะ ดูสิคะ สวยมากมากเลยค่ะ ขาวไปหมดทุกที่เลยมองไปทางไหนก็สวย มันจะเป็นดอกไม้ที่เป็นหัวเนาะ เวลาหน้าหนาวเขาก็ตายลงไปหน้าร้อนเขาก็จะขึ้น หน้าสปริงเนาะเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นทุ่งดอกไม้นะคะ สีขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เนาะ มีผู้คนออกมาเดินเยอะแยะเลย นี่ต้องบุ๊กนัดเวลานะเนี่ยถึงจะได้มาเนาะคนเยอะ วันนี้หนาวมากตอนนี้ห้าองศานะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังมีแสงแดดส่อง หนาวแบบมือเป็นน้ำแข็งเลยแหละ หู หูแข็งเลยอะ What is it?
So that's different, three different types here.
What they have?
It's
ดูวันนี้ ล้อเหมือนเกวียนเลยนะคะ โบราณมาก
It's for the watching the birds.
อ๋อ อันนี้เป็นที่ เป็นที่เข้าไปดูนกเนาะ ตอนนี้เขาล็อกไว้นะคะ
Must be able to go in there and watch.
ที่เข้าไปดูนกเนาะ ล้อเหมือนเกวียนเลย เนี่ยเขาจะให้อาหารนกตรงนู้นนะคะ แล้วก็ไปนั่ง เข้าไปนั่ง ถ่ายรูปนกเนาะ น้ำไหล สายธาร อันนี้เป็นสวนคนรวยเนาะ เนื้อที่เยอะมากเลยนะคะ สมัยโบราณเนาะ ตอนนี้เขาไอ้บริจาคให้เป็นใน ของรัฐบาลเนาะ ค่ะ มีคนมาเดินเยอะแยะ วันนี้หนาวมากห้าองศาสี่องศา ขนาดเดินเร็วนะ หน้าชาเลย แต่ตรงนี้นะ ต้นไม้เยอะ เวลาเห็ด เห็ดออกเยอะมาก แต่เขาห้ามเก็บนะคะ ผิดกฎหมาย เพราะมันเป็น ไอ้ตรงที่เขาสงวนเนาะ เป็นของรัฐบาลแล้วเนาะ เป็น Nature Trust เนาะ ต้องจ่ายเงิน ต้องเสียเงิน เป็นรายปีเนาะ หรือว่าจะจ่ายผ่านประตู เข้าชม เขาต้องการเก็บความเป็นธรรมชาติไว้ให้คนมาเยี่ยมชมเนาะ
Deep in the shadow, I know my Put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
เยอะ จ้า
We've got to fight to find a way.
เป็ด เป็ดว่ายน้ำไม่หนาวเลย เป็ดไม่หนาวเลยว่ายน้ำ ขนาดคนเดินอยู่บนบกยังหนาว เป็ดนี่อู้สุดยอด ลาบลาบลาบดีไหมเนี่ย เป็นบ้านเราไม่เหลือแน่เลยเป็ดเนี่ย So beautiful here.
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
เห็นมีแดดอย่างนี้นะหนาวมากเลยนะคะ ขอบอก หนาวแบบหนาวมากๆ It's very cold. You might cut the bird. Not see beautiful bird in air. ค่ะมาดูตรงนี้จะเป็นเขตที่กวางอยู่เนาะเนี่ยค่ะ กวางเยอะมากๆเลยเนาะเวลามาเดินนะคะค่ะไอ้หน้าที่กวางเขาผสมพันธุ์นะตัวผู้กับตัวเมียร้องแบบน่ากลัวมากร้องเสียงเหมือนเสือร้องเลยนะเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินเสียงกวางร้องเนี่ยนึกว่าเสือตอนแรกตกใจหมดเนี่ยค่ะเขาจะสร้างสร้างไอ้นี่เนาะรั้วเห็นไหมเขาก็จะมีไอ้ไอ้ อะไรนะลวดใช่ไหมไม่ใช่ลวดหนามลวดธรรมดาเนาะแล้วข้างล่างก็จะให้ลึกแบบนี้คือว่าถ้าเกิด กวางนะหลงเข้ามาตรงนี้ สามารถกระโดดลงไปทางนู้นได้แต่ว่า ไม่สามารถกระโดดขึ้นมาทางนี้ได้เขาจะฉลาดมากเลยเขาจะสร้างให้เป็นหลุมอย่างไงเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีประตูขั้นเนาะ ให้เขต เนี่ยรั้วที่ยาวไปแบบนี้คือว่ากั้นไม่ให้กวางมันเข้ามาเนาะ เนี่ยกวางสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ากวางอาจจะอยู่อีกฝั่งนู้นเนาะ Come on darling go for walk เดินต่อค่ะ เนี่ยประตู เวลาใคร เดินผ่านตรงนี้ก็ต้องเปิดประตูอย่างนี้นะคะเพราะว่า กันกวางเนาะ เดี๋ยวกวางจะเข้าไม่งั้น แน่นหนา เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเขตที่กวางเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเขาจะอยู่อีกนู่น ใหญ่มากสถานที่ใหญ่ ตอนนี้เขาไม่ผสมพันธุ์ไม่ใช่หน้าที่เขาผสมพันธุ์เนาะ ก่อนในก่อนหน้าหนาวน่ะจะเป็นหน้าที่กวางผสมพันธุ์นะ เขาจะดุมาก เอ่ออย่าเข้าใกล้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะแบบ แย่งตัวเมียกันนะ แล้วก็กวางตัวผู้นะเขายาวมาก เห็นแล้วกลัวเลย ไปเล่าให้ลูกค้าฝรั่งฟังมาฉันมาเดินที่นี่น่ะฉันได้ยินเสียงกวางอ่ะร้องเหมือนเสือเลยฝรั่งบางคนไม่เชื่อเขาบอกไม่เคยได้ยินเสียงกวางร้องแต่บางคนเขาเคยมาเดินที่นี่เขาก็บอกว่าเออใช่ใช่เสียงกวางร้องเหมือนเสือเลยเขาบอกว่ามันแย่งตัวเมียกันมันเป็นช่วงที่ฤดูผสมพันธุ์ไง เหมือนหมาน่ะเนาะเวลามันจะนั่นน่ะมันก็จะหอนใช่ไหมแต่กวางเขาจะส่งเสียงดังเหมือนเหมือนเสือร้องเลยค่ะ ขอบอก เห็นแล้วแตกตื่นเลย ตอนนี้เงียบละ ค่ะ วันนี้มีแดดออกหน่อยนะคะแต่ว่ายังหนาวหนาวมากๆสถานที่นะคะเดินไกลมากเลยนะคะ ออกกำลังกายได้ดีเลยแหละ บ้านคนรวยสมัยโบราณเนาะมีเนื้อที่กว้างขวางมาก คิดดูว่าเขาต้องมีคนทำสวน มีคอกม้ามีนู่นมีนี่เนาะสมัยแบบสี่ห้าร้อยปีที่แล้วเนาะ คนรวยรวยจริงๆ คนจนก็จนจริงๆเหมือนบ้านเราอะแต่สมัยนี้เอ่อเมืองนอกเขาก็ยัง ปรับปรุงขึ้นมาเยอะแล้วเนาะ เท่าเทียมกันสมัยนี้ ก็เกือบๆเนาะ แต่คนที่เขารวยมาจากสมัยโบราณ คุณทวดคุณปู่คุณย่าคุณยายเขาให้มาก็ยังรวยอยู่แต่ว่า ก็ยังดีกว่า บ้านเรานิดนึงเนาะ ค่ะเดี๋ยวเดินต่อนะคะเดี๋ยว น้ำไหลแรงมาก ถ้าตกลงไปว่ายไม่ขึ้นแน่นอน